3 4 5 6 7แล้วหลังจากนี้มาดูครับผม8 9 10เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูกันครับผมแล้วขยับ bet ไปเลยครับผม ใส่เต็มกราฟใส่เต็มเหนียวไปเลยครับผม ใส่เต็มกราฟใส่เต็มเหนียวผมบอกแล้วมากับสูตรนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเป้ง แล้วรับไปเต็มๆที่10,000เป็นไง มากับสูตร บอกแล้วมันเป็นบั๊กในเกม เอาแล้วผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fortune Ox นะครับผมหรือว่าวัวนำโชคนะครับผม วันนี้เราจะมาสอน กดยังไงให้วัวกระโดดนะครับผมจะสอนกดยังไงให้วัวกระโดดนะครับผม เดี๋ยวเราดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยเดี๋ยวเราจะมาแจกสูตรกันวันนี้ สำหรับใครที่แบบว่าสมัครยุทธใหม่มาแบบกดยังไงไม่ขึ้นอันนี้อาจจะเป็นการจ่ายคร่าวๆนะครับผมว่าทำไมกดไม่ขึ้นวะกดทำไมแม่งไม่โดดแบบในคลิปเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมว่าทำยังไงให้มันโดดนะครับผมเดี๋ยวผมไล่ bet ให้ก่อนเลยเอาสัก5 บาท3 บาทก่อนเลย กดไปก่อน กดไปก่อน เดี๋ยวเบา bet หน่อยเดี๋ยวเบา bet หน่อย เดี๋ยวผมเทอร์โบไปเลยนะโอ้โหมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ บางทีมันก็เข้าด้วย เข้าไม่เข้าบ้าง เข้าไม่เข้าบ้างเห็นปะ เห็นปะ เข้าไม่เข้าบ้างครับผมเดี๋ยวผมจะสอนแบบว่าทำยังไงให้มันแบบเข้ารัวๆเลย เดี๋ยวผมจะสอนทำบั๊กนะครับผม อุ๊ยเข้ามาอีกแล้วสวยงาม สวยงาม เดี๋ยวผมสอนทำเลยนะครับผมเดี๋ยวรอเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวขอเข้าอีกแก๊ปนึงเข้าอีกแก๊ปนึงเอาเลย เดี๋ยวสอนทำสูตรเลยครับผมเข้าอีกแก๊ปนึง โดดปะ เอ้าโดดว่ะเฮ้ย นี่ขนาดกดเรื่อยๆนะ เข้าไปเนาะเข้าไปเนาะ และเข้าเป็นที่เรียบร้อยโอเค50แล้วคูณ10เข้าไป เรียบร้อย แต่ว่าเรียบร้อย รับไปทั้งหมดนะครับผม อยู่ที่500ครับผม เดี๋ยวผมมาสอนสูตรเลยมาถ้างั้นอะ อันดับแรกเลย ให้เราเจอตรงไหนเรากดไปตรงนี้ก่อนเลยเราเจออยากเห็นตัวจ่ายไหนเยอะๆกดไปก่อนเลยครับผม10 ที 1 2 3 4 5 6 7แล้วหลังจากนี้มาดูครับผม8 9 10เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูกันครับผมแล้วขยับ bet ไปเลยครับผม ใส่เต็มกราฟใส่เต็มเหนียวไปเลยครับผม ใส่เต็มกราฟใส่เต็มเหนียวผมบอกแล้วมากับสูตรนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเป้ง แล้วรับไปเต็มๆที่10,000เป็นไง มากับสูตร บอกแล้วมันเป็นบั๊กในเกม นะครับผม โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมจ่ายให้ดูอีกทีเดี๋ยวผมจ่ายให้ดูอีกทีอ่ะเดี๋ยวผมจ่ายให้ดูอีกทีไป เดี๋ยวจัดให้ดูอีกทีไป เดี๋ยวจะถามว่าโม้แล้วมันมากับสูตรจริงๆไงอยากได้ตัวไหนกดตัวนั้นมาอีก10,000ดิ มาอีก10,000ดิเป็นไง เป็นไง เห็นไหม เห็นไหมมาเต็มมือ10เกียร์ bet 400ไม่ไหว เอา bet 200พอ bet 200พอ bet 200พอมาไปต่ออีกที เนี่ยเข้ารัวๆละไม่มีแบบว่าปึ๊กปักกดไม่เข้าไม่เข้าเนี่ยครับผมตามสูตรเลยดูครับผม ดูเอา ดูเอาให้ดูเอา ให้ดูที่ผลงานเอา6,000เอาดิเอาดิ เอาเนี่ยดูดิมาทุกช็อตไม่มีพลาดไม่มีว่าวมาทุกช็อต 6,000นะผม ไปอีกทีฮะ อ้าวแล้วมันยังมาอีกแล้วมันจะมาอีกแล้ว มันจะมาอีกแล้ว2,000เข้าไปดิบวกคูณ10ไปอีก20,000หลอมผมบอกเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออีกทีนึงทีสุดท้ายแล้วก็พอเลยนะผมเพราะว่าเล่นเกมที่ต้องมีสตินะผมเล่นเกมให้มีสตินะผม อย่าให้เกมมาเล่นเรานะไปครับผมทีสุดท้าย ทีสุดท้ายเอาดีเอาดีทีสุดท้ายให้เหรอ ก็เรียบร้อยไปดี 4,000 แล้วคูณ10เป้ง ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็ ผมจะทำคลิปแบบว่าแจกสูตรดีๆให้ทุกคนได้ดูนะผมว่าเป็นยังไงแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ 40,000หลอมๆไว้เจอกันครับผมเจอสูตรเข้าไปเป็นไงล่ะเจอสูตร